สวัสดีครับผมครูเอกนะครับเป็นประจำทางช่อง YouTube ครูเอกเลขพยากรณ์และทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับ วันนี้วันที่สามมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะครับ วันนี้ก็มีเลขกลุ่มนะครับที่น่าสนใจที่น่าจะเป็นเลขกลุ่มที่ หลายคน ไม่เข้าใจ เพราะว่าผมสังเกตได้จากการที่มีการขอเลขที่ ใน YouTube นะครับที่มีการขอเลขที่มีลักษณะของ เอ่อเขาเรียกว่าอะไร ในวงการเขาเรียกว่าเลขเสียใช่ไหม แล้วเราไปเจอคนที่ใช้เลขจริงๆแล้วไม่เข้าใจว่าทำไมคนคนนี้ประสบความสำเร็จคนคนนี้ ร่ำรวยคนคนนี้ไม่ได้มีปัญหา เรื่องที่เขาให้ระวังเลย อ่า เลขวันนี้เป็นทั้งสองเป็นทั้งสองคือ เลขกลุ่มวันนี้ มีทุกอย่าง ในทุกคำถามนะครับที่ที่ผมพูดมาเมื่อกี้นั่นก็คือ ห้าเจ็ดหก หกเจ็ดห้านะครับผมตั้งชื่อว่าเป็นว่าด้วยความคาดหวัง ทำไมผมถึงตั้งแบบนี้นะครับเพราะว่า เอาเอาที่มาของของกลุ่มที่ผมตั้งชื่อก่อนแล้วกัน คือเลขกลุ่มนี้ห้าเจ็ดหก หกเจ็ดห้าเนี่ยนะครับมันเกิดจาก เลขคู่มาเจอกันโดยมีเจ็ดเป็นตัวกลางนะครับเป็นตัวเชื่อมอยู่ตรงกลาง ห้าเจ็ดเนี่ย จะเป็นคนที่ค่อนข้าง พื้นฐานเป็นคนที่จริงจังแทบทุกเรื่อง ที่เข้ามาในชีวิตหรือไม่เข้ามาก็ตาม เขาเป็นคนที่ชอบดัก ดักทุกอย่างที่ เขาตั้งใจจะให้มันเกิดขึ้นหรือ ไม่ได้ตั้งใจก็ตามคือเขาจะมีความคิด ที่วน ถ้า ถ้าจะเทียบกับ สิ่งของผมว่าเขาเป็นคล้ายๆกับพวกไม้บรรทัดอะ ประมาณนั้นเลยนะครับส่วนเจ็ดหกเนี่ยนะครับเขาจะมีความเป็นความคาดหวังในสิ่งที่ตัวเอง ต้องการอยู่ค่อนข้างสูงนะครับผมตั้งชื่อด้วยด้วยความคาดหวังที่มันดู ชัดเจน ที่มันดู มีน้ำหนักในใจมากๆเพราะฉะนั้นคนนี้จึงมีความคาดหวังในชีวิตค่อนข้างสูง อืมแต่ถามว่ามันจะดีหรือไม่ดีไหมอันนี้ผมบอกทุกครั้งแล้วว่าเลขมันแค่บอกแค่ทางนะครับ ทางของคุณสำหรับเลขกลุ่มนี้คือคุณมีความคาดหวังสูง แล้วคุณก็เป็นคนที่ ถ้าเกิดได้ทำมันก็ต้องทำให้สุด นะครับแล้วก็ถ้ามันผ่านไปได้ ผมเชื่อว่ายังไงก็ตาม คนที่มีลักษณะของการทำงานแบบนี้หรือว่าลักษณะของจิตใจที่มั่นคงขนาดเนี้ยมั่นคงมีความเป็นแบบเนี้ย ถ้าผ่านไปได้นะครับถ้าทุกเรื่องที่ผ่านมาแล้วผ่านไปได้ มันต้องสำเร็จ เพราะว่าคุณ ไม่ผมเรียกว่าอะไร เก็บทุกเม็ดนะ <coughs> เก็บทุกรายละเอียด <coughs> ขอไปครับเก็บทุกรายละเอียดที่ตัวเองอยากจะให้มันเกิดขึ้นอยากให้มันสำเร็จ ต้องทำให้ได้ เป็นมนุษย์ต้องคนหนึ่งอ่ะ เออผมชอบใช้คำนี้เพราะว่าหลายครั้งที่ใครตามคลิปผมผมใช้ชอบใช้คำว่ามนุษย์ต้อง คือในในประเทศไทยอ่ะ <coughs> ผมสังเกตได้เลยว่ามันมันมีเยอะ คือคำว่ามนุษย์ต้องมันมีสองอย่างต้องได้ดังใจกับต้องทำให้ได้ นะแต่มนุษย์ต้องของไทยส่วนใหญ่จะเป็นต้องได้ดังใจนะแต่บางทีก็ไม่อยากจะทำให้มันได้อะไรเงี้ยแต่สำหรับเลขนี้ผมมองว่าถ้าเป็นในมองในมุมนี้คือเขาเป็นเลขของมนุษย์ต้องที่ต้องทำให้ได้ นะครับอ่ะมาดูรายละเอียดแบ่งเป็นโซนต่างๆกันนะครับบุคลิกภายนอกเป็นคนแต่งตัวค่อนข้างจะเนียบ เป็นคนแต่งตัวเนียบแต่งตัวดีนะครับวางตัวดีถูกกาลเทศะตลอด ถ้ามองเป็นบุคลิกภายนอกที่ที่คนอื่นเห็นก็จะคือแบบ จะค่อนข้างเนียบอะแต่งตัวแบบรีดเสื้อ ติดกลีบอะไรเรียบร้อยหน้าตาดู เออ คือเหมือนพร้อมออกทีวีอ่ะนึกออกใช่ไหม พร้อมออกทีวีพ่อนะกล้องถ่ายรูปไงก็จะเป็นทรงนั้นตลอดนะครับก็ข้อดีคือมันก็ดูน่าเชื่อถือในลักษณะของเวลาที่เราไปคุยกันกับคนอื่น แต่แน่นอนว่าพอแบบ แต่ข้อดีของการมีหกเจ็ดในลักษณะของอยู่แถวหน้าหน้าบุคลิกเนี่ยเขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะมี จริตในการแต่งตัวที่มันดูดึงดูดอยู่คือตั้งใจจะแต่งมาเพื่อให้คนอื่นเห็นน่ะ เป็นคนประมาณนั้นน่ะ ให้คนอื่นเห็นแล้วคนอื่นแบบ รับได้ทันทีอะไรเงี้ย แบบดูดีเลยอะไรเงี้ยเนียบมากนะครับ ก็ถือว่า ถ้าเป็นเรื่องของการแต่งกายโอเคใช้ได้ แต่ถ้าเป็นเรื่องของหน้าตาหมายถึงถามว่ารับแขกไหมคือเป็นคนยิ้ม กิ่ม ยิ้มแบบ ยิ้มแบบ เขาเรียกว่าอะไรยิ้มแบบวางตัว เออเป็นคนไม่ไม่เงียบๆไม่ค่อยพูดไม่ค่อยจา แบบอะไรมาก็ยิ้ม ยิ้มหรือว่าแต่ว่าถ้าแบบไม่มีใครคุยด้วยหรือไม่มีใครมองก็จะไม่ยิ้มหน้าตาจะนิ่งๆ อาจจะดูเชิดๆหน่อย ส่วนหนึ่งนะครับก็แล้วแต่คนชอบนะสไตล์ยังไงเพราะผมมองว่า เคยเคยมีคนถามผมว่าเสน่ห์เนี่ยมันเกิดจากอะไรคือเสน่ห์แต่ละคน ก็เหมือนเวลาที่ผมเรียกว่าเหมือนเวลาที่เรามีสเปคในใจอ่ะ คนเรามันไม่ได้ชอบเหมือนกันนะ คือสไตล์แบบนี้เรียบๆดูหน้าตาเป็นคนคุ้นคิดดู ดูแบบคล้ายๆว่าถือตัวนิดๆอะไรเงี้ยบางคนเขาไม่ชอบไงเขาแบบว่าเฮ้ยคนนี้น่าค้นหาอะไรเงี้ย แต่สำหรับคนที่ไม่ชอบก็คือดูหยิ่งดูยโสดูนึกออกใช่ไหมเพราะฉะนั้นบางคนถามว่าและเสน่ห์เนี่ยมันต้องมีเสน่ห์ไหม คือเสน่ห์ที่เราพูดกันในลักษณะของตัวเลขคือ <coughs> น่ารักอ่อนหวานอ่อนโยนคืองานบริการน่ะสะท้อนแบบไหนแค่นั้นคือเรามองเสน่ห์แต่ถามจริงๆคำว่าเสน่ห์เนี่ย ก็เหมือนกับเราชอบนึกออกไหมสมมติตัวผมตัวผมอาจจะเป็นคนชอบคนน่ารักเนี่ยผมอาจจะไม่ได้ติดคนชอบคนสวยมากๆเพราะผมคิดว่าคนสวยมากๆมัน มันดูเหนือไปสำหรับผมผมไม่อะไรเงี้ยนึกออกใช่ไหมมันคือความชอบมันต่างกันเพราะฉะนั้นเวลาคนถามถึง กลุ่มเสน่ห์เอาเป็นถามว่ากลุ่มเสน่ห์ใน ในเชิงไหนในเชิงแบบการทำนายตัวเลขคือน่ารักสวยอ่อนหวานดูดึงดูดเหมือนดาราเหมือนอะไรพวกเนี้ยนึกออกใช่ไหม เออเหมือนเหมือนออกมาจากทีวีอะไรเนี่ยเออมันจะเป็นทรงนั้นแต่เอาจริงแล้วเสน่ห์ของคุณ ที่คุณมีอาจจะไม่ได้เหมือนคนอื่นซึ่งมันก็ไม่แปลก นะครับเพราะนั้นไม่ต้องซีเรียสว่าถ้าไม่มีเสน่ห์แบบนี้มันจะต้องแย่แน่เลยอะไรเงี้ย เอาที่ใจตัวคุณน่ะ คุณมั่นแบบไหนก็แบบนั้น นะครับเพราะนั้นก็ไม่ต้องกังวลถ้าเราชอบแบบเลขห้าเจ็ดหกนี้บุคลิกเชิงแบบนี้ ก็ไม่แปลกครับมีก็ไม่แปลกนะครับอ่ะโอเคเรื่องต่อไปวิธีการทำงานอันนี้เป็นจุดเด่น เป็นจุดเด่นของเลขกลุ่มนี้คือ งานละเอียด งาน เรียกว่างานละเอียดพิถีพิถัน ทำได้นานๆทำออกมาแล้วค่อนข้างจะตอบโจทย์แทบทุกคน ความสร้างสรรค์ในตัวชิ้นงาน ในวิธีการทำงานค่อนข้างดี คือคุณไม่ทิ้งอ่ะอย่างแรกคุณไม่ทิ้งงานอย่างที่สองคุณต้องการให้มันดีที่สุดเวลาคุณลงมือทำอะไร คุณมีรูปแบบในการทำงานที่ชัดเจน แล้วก็ดู <coughs> ดูสามารถ เขาเรียกว่าอะไร ถ้าคุณเป็นนักบัญชีหรือเกี่ยวทำงานเกี่ยวกับการเงินนะ มันจะไม่ขาดตกบกพร่อง เออเป็นคนประมาณนี้เลย จะแบบ ทุกกระเบียดนิ้ว นะไม่ว่าคุณจะเป็นลูกน้องคุณจะเป็นเจ้านาย คุณเป็นมนุษย์ไม้บรรทัดที่ งานยังไงต้องทำให้ได้ นะครับนี่คือข้อดีแต่ข้อด้อยคือมันเหนื่อยครับ มันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้มันต้อง มองทุกมุมมันต้องไปทุกด้าน นะครับถ้าคุณมีลูกน้องที่มีเลขนี้ คุณการันตีได้เลยเขาโอเคเขาทำได้นะครับเขาทำได้แน่นอน เขาก็ยอมเหนื่อยเพื่อตัวเขาแต่ว่าข้อด้อยคือ ถ้าเกิดไม่มีอะไรที่ คือถ้ามันมีแรง แรงที่มีอิทธิพลกับเขาในลักษณะของการทำงานเขาจะอึดอัดเขาจะไม่ค่อยอยากจะทำ เพราะรู้สึกว่ามันไม่ใช่สิ่งที่เขาต้องทำคนเดียวหรือว่าสิ่งที่เขาต้องวางแผนไปแล้วมันมีการปรับเปลี่ยนตลอดเวลาแน่นอนคือเขายืดหยุ่นน้อย มีความยืดหยุ่นน้อยคือยังไงถ้าเกิดมีเมนหลักเขาต้องทำงานให้มันได้เมนหลักจริงๆ เขามีความคาดหวังในสิ่งที่เขาคิดอยู่ในหัวของเขาอะสูงมาก งานมันจึงออกมาที่เป็นลักษณะของ ต้องเป็นแบบนั้นเออถ้ามันมีอะไรที่มันแบบพลิกเกินไปเขาจะรู้สึก รู้สึกแบบ เสียเซลล์ตัวเองอ่ะเพราะมันไม่ได้แบบนั้นเลยอะไรอย่างเงี้ย ถึงแม้ว่างานมันจะสำเร็จแต่ว่ามันขาดตกบกพร่องไปนิดนึงเขาจะรู้สึกยังไม่เต็มที่กับงานนั้น นะมันจะรู้สึกไม่โอเคเท่าไหร่ แล้วคนคนเนี้ยถ้าเป็นหัวหน้าก็คนที่เป็นลูกน้องก็ ต้องทำใจไว้เลยครับคุณได้งานที่คุณได้ลูกพี่ที่แบบว่าต้อง ผลงานมันต้องแบบชัวร์มากๆนะครับแต่ถ้าเป็นถ้าคุณเป็นลูกน้อง ลูกพี่ก็ต้องทำใจว่าไอ้นี่มัน มันต้องได้อย่างนั้นนะ เออแบบบางทีเราต้องการความเร็วที่แบบว่าเอ้ยทำมาทำไมไม่เป็นไรแต่เขาถ้าเขาตั้งเป้าว่าจะต้องให้ได้เสร็จแบบนี้นะครับผมจะต้องแบบนี้เท่านั้นทำอะไรเงี้ย มันก็อาจจะไม่ได้ตามเวลาของเจ้านายที่สั่งว่าเอออยากได้ให้เร่งเร็วๆปรับหน่อยก็ได้อะไรถึงจะอยากปรับยากนิดนึง นะครับ นี่ก็ผมมองว่าถ้าเป็นงานยากงานที่มันต้องทำแล้วมันต้องได้แบบนั้นแบบนั้นแบบนั้นอ่ะ ผลก็ต้องเป็นยังไง อันเนี้ยทำได้ดีนะครับอ๋ออีกเรื่องนึงก็คือเขาสามารถเป็นคนที่ทำงานโปรเจกต์ไหนก็ได้ จะเล็กจะกลางจะใหญ่ แต่สิ่งที่เขาด้อยนิดนึงคือเขาสื่อสาร อาจจะไม่ค่อยเก่งแต่การสื่อสารเขาตอบด้วยการทำงาน ที่มันเขาทำแน่ๆประมาณนี้นะครับก็ตอบด้วยชอบตอบคำถามด้วยตัวงานไม่ได้ชอบตอบคำถามด้วยการพูดจานะครับ เออเรียกว่าเป็นคนที่เอางานคุยแทนนะครับประมาณนี้นะอ่ะนี่คือลักษณะของอยู่แถวกลางๆครับวิธีการทำงานวิธีการปฏิบัติตัวนะ ส่วนด้านสุดท้ายก็คือด้านของการตัดสินใจ ต่างกันนิดนึงตรงที่ ห้าเจ็ดหกเนี่ย เขาจะเป็นคนที่ค่อนข้างคิดเข้าทางตัวเอง มากหน่อย นะครับมันต้องอย่างนั้นมันต้องอย่างนี้มันต้องมีลักษณะแบบนั้นแต่ว่าเขาเป็นคนที่ ไอเดียที่ออกมาจากตัวเขานะมันจะเป็นลักษณะของไอเดียที่เขาคิดแล้วมันว่ามันดีที่สุด เท่าที่เท่าที่เท่าที่ตัวเขาคิดว่าเออมันจะต้องแบบนี้มันดีที่สุดแล้ว ไม่ค่อยฟังคนอื่นเท่าไหร่ นะครับ ส่วนถ้าเป็นลักษณะของหกเจ็ดห้า อันนี้คือเขาคิดทุกกระเบียดนิ้วไม่ว่าจะเป็นสำหรับตัวเขาเองหรือว่าสำหรับคนอื่น เขาคิดมาทุกอย่างเขาวางพล็อตอะไรได้อย่างดี คิดเยอะด้วยนะครับจริงๆไอ้ห้าเจ็ดหกก็คิดเยอะเหมือนกัน แต่คิดไปทางตัวเองมากหน่อย คือถ้าเอาความต่างของลักษณะของความคิดละเอียดรอบคอบอะไรพวกนี้ต่างกันนิดเดียวถึงห้าเจ็ดหกเนี่ยคิดถึงตัวเองมากกว่า ไอ้หกเจ็ดห้าเนี่ยคิดถึงทุกอย่างรูปแบบภาพรวมทั้งหมด นะครับทั้งหมด จะคิดแบบนั้น เออแต่ถามว่าความละเอียดความอะไร ตึงมากไหมก็พอสมควรนะครับคนที่ค่อนข้างตึงคิดอะไรตัดสินใจอะไร ค่อนข้าง เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันทุกกระเบียดนิ้วอะนะครับ แต่ห้าเจ็ดหกจะคาดเดา ได้ยากว่าเขาจะไปทางไหนเพราะความในใจของเขามันเป็นความสิ่งที่เขาชอบอ่ะ เออถ้ารู้จักกันนานๆอาจจะเข้าใจเขาแต่ถ้าไม่รู้จักกันเลยมันจะค่อนข้างยากนิดหนึ่งนะครับ แต่ถ้า หกเจ็ดห้าเนี่ย คือมองทุกภาพอยู่แล้ว ไม่ว่าคุณจะคิดไปทางไหนเขาก็ดักคุณไว้หมดแล้วประมาณนี้นะครับ ข้อด้อยก็อย่างที่ว่ามันก็เครียดง่ายคิดแบบนี้นะครับย้ำคิดย้ำทำบ่อยๆอ่ะโอเค เรื่องต่อไปเรื่องเสริมนะครับเรื่องของการเงินก่อนนะครับ ถ้าเป็นเรื่องการเงินถามว่าหาเงินเก่งไหมเก่งครับเก่งมากวิธีการชัดเจนรู้จะต้องหายังไงทำไงให้รายได้เกิดขึ้น แต่ว่ามันจะมีข้อด้อยข้อด้อยนี่แบ่งเป็นสองอย่างก็คือหนึ่งถ้าเกิดว่าเจอเรื่องที่ชอบ จ่ายเยอะด้วย จ่ายทันที อย่างที่สอง ถ้ายังไม่ได้ในเป้าหมายที่ต้องการเขาจะทำไงก็ได้ให้มันได้มา ไม่ว่าด้วยวิธีการอะไรก็ตาม มันจะเป็นคนที่เครียดเกี่ยวกับการเงินมากๆคือแล้วเออและมีอย่างหนึ่งข้อที่สามนะครับมีอย่างนึงก็คือ ถ้าเขายังไม่ได้ตามเป้าที่เขาวางไว้ เขา เอ่อถ้าเขาได้ตามเป้าที่เขาวางไว้แล้ว เขาจะมีลักษณะของการ รู้สึกว่ามันไม่พอ นึกออกไหม ที่มีคนถามว่าเอ้ยทำไมคนเลขนี้ถึงยังมีเงินมีทองอยู่ได้ เพราะว่าเขา สมมติว่าเขาตั้งเป้าไว้ล้านหนึ่งเขาทำได้ละล้านหนึ่ง แต่เขารู้สึกว่าพอมันมีเงินเข้ามา มีความรู้สึกว่าเฮ้ย มันต้องมีได้อีกนี่ คือเขาจะมีความต้องการ เพราะเป็นหกเจ็ดเนี่ยเป็นคนลักษณะของพุ่งตรงในเรื่องถ้าเป็นเรื่องของการเงินนะ มันต้องมีเรื่อยๆมันต้องมีอีกเพราะฉันหาได้แล้วฉันต้องหาได้อีก นะครับคือข้อดีคือ คนเลขเนี้ยมันเลยแบบไม่พอสักที ถึงแม้ว่าตอนนั้นการเงินได้ได้ตามเป้าแล้ว ก็จะไม่พอจะต้องได้อีกจากหนึ่งล้านไปสองล้านสองล้านไปสามล้านสามล้านสี่ล้านเรื่อยๆไล่ไปเรื่อยๆเขาถึงมีได้จากสิ่งในใจของเขาที่เขาเป็น คือไม่พอจะเอาอีก แต่ข้อด้อยที่ที่ที่เป็นด้านลบที่เราฟังฟังมาคือ ชักหน้าไม่ถึงหลังนั่นคือมันยังไม่ถึงเป้า ข้อด้อยของการที่ยังไม่ถึงเป้าอันนี้คือข้อด้อยของการที่ถึงเป้าคืออยากได้แล้วอยากได้มันแต่ผลลัพธ์มันกลับเป็นดีเพราะว่า คือมันได้ไปแล้วมันไม่พอใจมันจะหาเพิ่มอีกแต่คราวนี้ข้อด้อยในการที่ไม่เหมือนถึงเป้านั่นคือสิ่งที่ทุกคนได้ฟังมาก็คือ เจ็ดหกเนี่ยก็คือ ทำยังไงก็ได้ให้ได้มายังไม่ได้ก็จะหาให้ได้กังวลตลอด บางทีก็ไปถึงขั้นถึง อยากให้ได้ล้านหนึ่ง เอาเล่นๆคืออยากให้มีเงินในบัญชีล้านหนึ่งเขาไปกู้มาให้มันมีล้านหนึ่งเฉยๆเนี่ย คือเป็นวิธีที่ผิดไงแต่ก็ยังอยากจะได้ไง เออไม่งั้นจากน้ำถึงแล้วมีความแบบติดฟุ่มเฟือยติดความที่แบบความต้องการสูงอะไรมีความคาดหวังในชีวิตสูงอย่างอย่างที่ผมตั้งตั้งไว้ นี่คือเจ็ดหกแถมมาอยู่กับเจ็ดห้าอีกมันจะกลายเป็นแบบ ต้องให้ได้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ต้องอย่างงู้นแบบขีดเส้นไว้ยังไงก็ต้องอย่างนั้นถ้าคือถ้ามันไม่ได้ในการเงินเนี่ย มันจะเครียด มันมองไปสองมุมไงครับ อืมเพราะนั้นไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องงงว่าเฮ้ย มีแต่คนบอกว่าเจ็ดหกเป็นหนี้สินอย่างที่ผมบอกมันมีมุมของ การที่มีเป้าแล้วได้เป้าแล้ว อยากให้เป้ามันสูงขึ้นอีก ไปเรื่อยๆ ไม่พอใจในสิ่งที่ในการเงินที่มัน มีถึงแม้จะเยอะแล้วก็จะมีอีกนั่นแหละคือข้อดี <laughs> แต่มันข้อด้อยคือมันแบบเป็นคนไม่พอนะครับเป็นคนไม่พอ อ่ะมันมันก็แล้วแต่มุมมองนะนี่คือเรื่องของการเงิน นะครับ ส่วนเรื่องสุดท้ายเรื่องของความรัก เป็นคนที่ ถ้าเป็นเรื่องบุคลิกอย่างที่ผมบอกชอบไม่ชอบไปแล้วแต่คุณว่าเป็นลักษณะทรงมั่นๆหน่อยๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเอาผมเอามองในมุมของมุมดีก่อนนะถ้าเกิดว่าเขา ได้ชอบใครแล้วตัดสินใจว่าเลือกใครแล้วเขาก็เลือกไปตลอดครับไม่ค่อยไม่ค่อยเปลี่ยนแปลง คือก็ดีอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเงี้ยแต่ ข้อด้อยคือกว่าที่เขาจะชอบใครรายละเอียดเขาเยอะ คือมีมีความ อุ้ยต้องขอไปเสียงลำโพงมันปิดเองนะครับ มันจะมีความ เขาเรียกว่าอะไร ความคาดหวังในใจสเปคในใจเขาจะค่อนข้างเป็นคนที่แบบ ต้องหล่อต้องสวย ต้องมีรายได้เท่านี้ทำงานแบบนี้คือมันมีความคาดหวังสูงอะในเรื่องของคู่ เพราะนั้นอาจจะหายากนิดนึงนะครับ แต่ก็ถ้าหาได้คือก็ยาว เออประมาณเนี้ยถ้าเจอถ้าเจอจะเรียกว่าหาได้ว่าความรักมันอาจจะเป็นเรื่องของพรหมลิขิตนะถ้าเจอแล้วก็ถ้าเจอที่ใช่ก็จะยาวก็อยู่ด้วยกันยืดแต่ถ้ายังไม่ใช่ก็หาไปเรื่อยๆจะไม่ได้ คือสเปคมันสูงอะ ไม่เรียกว่าสเปคสูงเลย คือมันมีความคาดหวังในเรื่องของคนรักสูง วันก่อนก็ได้ได้ปรึกษากับลูกศิษย์ท่านนึงเกี่ยวกับเรื่องของสเปคสูงบางทีผมก็ใช้คำไม่รู้จะถูกหรือเปล่าเพราะว่าผม ผมใช้คำไปว่าสเปคสูง เออสเปคไม่สูงเขาก็บอกว่าหนูสเปคเยอะสเปคสูงอยู่นะครูอะไรเงี้ย คืออย่าเรียกว่าความคาดหวังในใจดีกว่า เราสูง อืมเราสูงแต่สำหรับคนอื่น อาจจะ อาจจะสูงเหมือนกันแต่คนละแนวกับเราเนี่ยมันอาจจะไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องของความรักก็แล้วแต่นะครับว่าชอบหรือเปล่าลักษณะของแบบนี้นะ ถ้าชอบก็โอเคถ้าไม่ชอบก็ไม่เป็นไรก็มองเลขอื่นนะครับ ไม่อยากซีเรียสอ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดนะครับ อ่ามีคนสอบถามเพิ่มเติมมาว่าเวลาผมมองผมมองแบบไหนผมมองแบบสามตัวอย่างแรกก่อนนะครับคือหน้ากลางท้ายนี่คือหลักๆหน้ากลางท้ายหน้าคือบุคลิกกลางคือวิธีการทำงานหรือวิธีการ ปฏิบัติตัวนะครับ แล้วท้ายคือการตัดสินใจนี่แบ่งเป็นสามโซนในเบอร์โทรนะ ส่วนเรื่องที่เสริมก็คือการเงินกับความรักเนี่ย การสร้างทำความสัมพันธ์เนี่ยมันเป็นเรื่องเสริม มีคนถามผมว่าไอ้ความรักเนี่ยผมดูจากตรงไหน ผมดูทั้งตัว นึกออกไหม ผมไม่ได้ดูแค่ตรงไหนตรงหนึ่งอย่างเช่น เพราะว่าบางทีที่เราผมไม่เชื่อว่า ไอ้เรื่องความรักมันฟิกกันได้ ต้องมาอยู่ตำแหน่งนี้ความรักดีอะไรเงี้ย คือถ้าบุคลิกคุณเป็นแบบนี้สมมุติว่างานคุณเป็นงานบริการบุคลิกคุณไม่ได้ ไม่ได้ดึงดูดมันก็ drop นึกออกไหม อ่ะแต่สมมติว่ามัน drop ก็จริงสมมติว่าตรงกลางคุณเป็นคนจริงจังยกตัวอย่างอะไรเงี้ยเป็นคนจริงจังเป็นคนถ้ารักใครรักจริงเฮ้ยมันก็ดูบวก และการตัดสินใจคนอีกว่าคุณมีเป้าหมายใน ในในคู่รักคุณความคาดหวังสูงเนี่ยมันดีไหมมันหายากไหมคือมันก็ต้องดูทั้งหมด ถึงแม้ว่าข้างหน้าสมมติว่าบุคลิกคุณดีก็ตามอะไรเงี้ย แต่แต่เลขมันก็จะบอก แนววิธีการทำวิธีการตัดสินใจที่มันต่างกันไปความรักมันต้องเกิดจากทั้งตัวไม่ได้เกิดจากแค่ตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง นะครับสำหรับผมนะ กับท่านอื่นผมไม่รู้ แต่ <laughs> สำหรับผมคือผมมองแบบนี้การเงินก็เหมือนกันเปิดหน้ามาเงิน คุณรับงานแบบไหนวิธีการหาเงินคุณทำยังไง การตัดสินใจในเรื่องของการเงินการทองคุณเป็นแบบไหนก็ดูตั้งดูทั้งสามตำแหน่งแล้วก็มาค่อยมาดูเรื่องของ การเงินอีกทีนึง นะครับไม่ใช่แบบว่าตำแหน่งนี้ตำแหน่งการเงินผมไม่มีผมไม่มีแบบนั้นเพราะฉะนั้นให้แยกส่วนกันถ้าใครตามผมจากช่อง YouTube ตัวนี้ให้แยกส่วนกัน สามตำแหน่งหน้ากลางท้ายอยู่ดูจากเบอร์ตรงหน้าตรงกลางตรงท้ายส่วนถ้าเป็นเรื่องของรักกับเรื่องของการเงินก็แยกออกไป นะครับลักษณะนี้ อ่ะนี่คือภาพรวมทั้งหมดของเลขกลุ่มนี้นะครับว่าด้วยความคาดหวัง ห้า เจ็ด หก หก เจ็ด ห้า ก็ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามทางช่อง YouTube ทางชั้นเรียนเลขพยากรณ์นะครับวันนี้วันที่สามนะครับผมจะเริ่มสอน รุ่นที่สอง Analyze นะครับในวันที่สิบวันจันทร์ที่สิบนะเริ่มวันจันทร์หน้านะครับ ก็ตอนนี้ยังไม่เต็มนะมีอยู่ ห้าท่านนะครับผมรับสิบสองท่าน นะถ้าใครสนใจก็ติดต่อเข้ามานะครับ ทางเพจทาง Facebook หรือว่าทาง ไลน์ ก็ได้หรือโทรปรึกษาตรงๆก็ได้ครับคุณก็แปดเจ็ดเก้าสี่ห้าสี่หกคุยเล็กพยากรณ์นะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับโอ้ต้องขออภัยมีเสียงเขานะครับ <coughs> ลืมปิดเสียงโชคดีนะไม่มีแรงเด้งในระหว่างพูดนะครับอ่า ขอบคุณทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ